แต่สมาธินั้นถ้าใครทำจะทำให้ได้ผลเร็วขึ้น เพราะสมาธิเป็นกรรมที่จะส่งผลในทิฏฐธรรม ทิฏฐธรรมแปลว่าปัจจุบัน นะ ดังนั้นปัจจุบันเนี่ยมันจะได้ผลเลย กรรมเนี่ยมันจะมีวิบากสามระดับคือ ส่งผลในปัจจุบัน ส่งผลในเวลาถัดมา และเวลาถัดมาอีก เวลาถัดมาคืออุปปัชชะ และถัดมาอีกคืออปรปริยายะ นะ ดังนั้นถ้าเราต้องการให้กรรมดีนั้นมาแสดงผลก่อน ทำสมาธิ แล้วตั้งจิตอธิษฐาน ตั้งจิตปรารถนา ดังนั้นการปรารถนาพระผู้มีพระภาคก็ให้กระทำได้ แต่กระทำภายใต้เหตุปัจจัยที่ถูกต้อง ไม่ใช่ไปอ้อนวอน นะ ไม่ใช่ไปบนบานศาลกล่าวอะไร อ้อนวอนใครไม่ต้อง นะ สร้างศรัทธา ศีล สุตตะ จาคะ ปัญญา กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ตามแบบนี้ แล้วเธอจะได้สมปรารถนา เห็นนะ ถ้าเราศรัทธาพระองค์เราก็เชื่อเราก็ทำตามเลย